พ่อบ่ต้องไปยากไปซาฉันจะเอาดีมากก็รักษาศีลห้ารักษาศีลแปดแห่งจบอันนี้ก็ได้ ส่วนหลายหลวงปู่มั่นเพิ่นสิภาษาพญานี่เพิ่นเป็นภาษาเก่าๆนะ คนจะเก่าจะกี้ดอกพญา เบิ่งเด้อญาติโยมเด้อแค่สิไปทางหน้าให้เลี้ยวเบิ่งให้หาทิ้งบ้างใหญ่แค่สิไปทางหน้าให้หาทิ้งบ้างใหญ่ แค่สิขึ้นโคกไม้หาทางป่องลงแค่สิเที่ยวทางท่งทางส่งนี่หาอันนี้นะ หาห้องบังหัวแค่สิไปทางไกลให้ถงให้มีพร้อมแค่สิไปทางหน้าให้เลี้ยวเบิ่งทางหลังซะก่อนเป็นมลึกทึกเท่าอยากไปเศร้าก่อนจะเข้าไป นี่เพิ่นบอกให้เหตุบุญเหตุทานไว้หลายๆก่อนที่สิเดินทางไปทางใดก็ได้เดินทางออกจากโลกมนุษย์นั่นนี่ก็ได้เหตุบุญเหตุทานหลายๆหาทิ้งบ้างไง สมมตินี่ผมจะคนบางทิ้งบางทางสั่งแล้วล่ะแต่ว่าคำโบราณโบราณเพิ่นเพิ่นสอนหลวงปู่มั่น